สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ APE Talk อี พี นี้เราจะมาพูดคุยกันในลักษณะของการถอดบทเรียน เหตุการณ์ที่เราจะนำมาร่วมกันศึกษานั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สถานีตำรวจพลับพลาไชยสอง เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อาวุธระงับเหตุกับบุคคลคุ้มคลั่งอาละวาดเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้เห็นคลิปวิดีโอเหตุการณ์นี้กันบ้างแล้ว เช่นกันนะครับ ผมไม่ใช่เจ้าของกฎจักรวาลหรือเป็นคนที่จะชี้ผิดชี้ถูกอะไร เพื่อนๆที่รับชมรับฟังอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแนะนำช่วยกันถอดบทเรียน สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบต้นสายปลายเหตุที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แขวงสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สี่ทุ่มครึ่งนั่นแหละคุณคริสติน่านามสมมุติได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจพลับพลาไชยสองเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนและแจ้งเหตุว่าตนกับสามีของตนก็คือนายเนตนามสมมุติเช่นกันได้ทะเลาะกันมีปากมีเสียงนายเนตเกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีด ไล่ทำร้ายตนก็คือคุณคริสติน่ากับแม่สามีได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์พนักงานสอบสวนก็ได้ทำการประสานงานไปยังเจ้าที่ป้องกันปราบปรามเจ้าที่สายตรวจที่รับเรื่องก็คือผู้หมวดสุรพลกับผู้หมู่สิบตำรวจตรีวรวัฒน์นิรัมย์ผมจะเรียกว่าผู้หมู่วรวัฒน์แล้วกันครับถือว่าเป็นฮีโร่ของเราใน อี พี นี้เลยผู้หมวดสุรพลกับผู้หมู่วรวัฒน์ก็ได้เดินทางเข้าไปที่เกิดเหตุเมื่อเดินทางไปที่เกิดเหตุก็ได้พบกับตุลคริสติน่าทำการพูดคุยซักถามข้อมูลเบื้องต้นเมื่อได้ข้อมูลเพียงพอต่อการดำเนินการในขั้นต่อไปแล้วก็ได้เดินเข้าไปสู่บ้านที่เกิดเหตุได้พบกับเนตตำรวจสายตรวจสองท่านนั้นก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็ให้เนตสงบสติอารมณ์แต่ไม่เป็นผลครับเนตเดินเข้าหาครับออกมาจากบ้านพร้อมกับอาวุธมีดในมือ กับอีกมือหนึ่งจูงสุนัขด้วยจูงหมามาด้วยครับพุ่งเข้าหาเจ้าที่ตำรวจเมื่อเนตชายคลุ้มคลั่งได้เคลื่อนที่เข้าหาตำรวจสิ่งที่ตำรวจทำครับก็พยายามที่จะถอยพร้อมกับบอกให้ถอยไปอย่าเข้ามาถือว่าเป็นระดับการใช้กำลังขั้นแรกๆที่เจ้าที่บังคับใช้กฎหมายสามารถใช้ได้แต่ก็ยังไม่เป็นผลอีกการเคลื่อนที่เข้าหาพุ่งตัวเข้าใส่ พร้อมกับอาวุธมีดของคนร้ายก็ยังเกิดขึ้นอยู่เนตก็ยังไม่หยุดกรณีนี้ครับมีดก็ถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรงหากสามารถฟันหรือแทงจนสำเร็จเนี่ยส่งผลถึงชีวิตได้นั่นคืออาวุธถึงตายชิ้นหนึ่งไม่มีทางเลือกครับ เจ้าที่ตำรวจผู้หมู่วรวัฒน์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้อาวุธปืนเพื่อยับยั้งการพุ่งเข้าทำร้ายซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้หลังจากที่ใช้กำลังยับยั้งเสร็จไปแล้วจนเนตไม่มีอาการที่จะทำร้ายใครได้อีกถือว่าเป็นการยับยั้งภัยที่เป็นพยันตรายใกล้ถึงตัวได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางผู้หมู่วรวัฒน์ก็ได้เคลื่อนที่เข้าหาพร้อมกับให้การปฐมพยาบาลและนำตัวเนตนั้นส่งโรงพยาบาลกลางเพื่อทำการรักษาต่อไป นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในฐานะที่เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจ ในเรื่องของยุทธวิธีในเรื่องของการปฏิบัติการของเจ้าที่บังคับใช้กฎหมายเมื่อได้ชมคลิปการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจสน.พลับพลาไชยทั้งสองท่านเนี่ยก็เกิดความตื่นเต้นมากๆเลยเห็นเลยว่ามีหลายประเด็นที่สามารถนำมาก่อประโยชน์นะครับนำมาเรียนรู้ร่วมกันได้ตอนที่จะเข้าสู่การถอดบทเรียนผมขอพูดคุยกับท่านผู้ชมเบื้องต้นก่อนว่า ในการที่เราจะ after action review หรือว่าถอดบทเรียน หรือว่าทำการทบทวนหลังการปฏิบัติอะไรก็ตามแล้วเนี่ย สิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นก็คือ เราไม่ควรเอาความรู้สึกของคนที่เห็นจุดจบแล้วอะ เห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ ไม่มีใครวิ่งเอามีดมาแทงเรา ไม่มีความกดดันอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้กังวลว่าจะได้รับอันตรายอะไรทั้งสิ้น เราควรจะมองในมุมของคนที่กำลังเผชิญหน้ากับอันตรายณวินาทีนั้น คนที่ได้รับความเครียดตั้งแต่การรับแจ้งเหตุ คนที่ขับรถเข้าไปสู่ที่เกิดเหตุ แล้วกำลังคิดอยู่ในหัวว่า เฮ้ย เราจะต้องเจออะไร เราจะต้องเจออะไร แล้วเข้าที่เกิดเหตุแล้วเราเจอสิ่งนั้นจริงๆ ขับรถเข้าที่เกิดเหตุแล้วเราก็ภาวนาว่า เฮ้ย ขอให้เหตุมันจบก่อนหรือเปล่านะ เอ เจอไม่ เฮ้ย ถ้าไม่เจอก็ดีเหมือนกัน ก็โชคดีเหมือนกันนะ แล้วก็ถึงเวลา เวรละ เข้าที่เกิดเหตุยังเจออยู่ ในความเครียดของคนแบบมนุษย์นะครับ มันเป็นยังไง แล้วก็เมื่อเข้าไปเผชิญหน้าแล้วเจอคนคลุ้มคลั่งพุ่งตัวเข้าใส่พร้อมกับอาวุธที่ฆ่าเราได้ ความกดดันการเดิมพันด้วยชีวิตและการตัดสินใจในระดับวินาทีด้วยเดิมพันที่เรียกว่า dead or alive เป็นกับตายอ่ะ ถ้าวินาทีนี้ตัดสินใจผิดพลาด ก็ถึงชีวิตอ่ะ ถ้าเป็นคนนะเราก็พยายามที่จะมองในเลนส์หรือว่ามองในมุมมองของคนที่ทำงานอยู่หน้างานณวินาทีนั้นนะครับ อันดับแรกเลยที่ต้องชื่นชมเลยครับ ผมถือว่าเป็นอะไรที่ยกระดับมากๆเลย ตามที่ได้เล่ามาสังเกตไหมครับว่าคนแจ้งคือใคร คนแจ้งคือภรรยา ชายคลั่งผู้ก่อเหตุคือสามี ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆสน.ตำรวจหลายๆที่จบแบบนี้ครับ เฮ้ย เรื่องผัวเมีย อย่าไปยุ่งกับเขา ไปยุ่งกับเขา อืม เดี๋ยวเขาก็นอนคุยกัน เดี๋ยวก็เป็นหมา เรื่องในบ้านเขาให้จบในบ้านให้คุยกันเอง เราก็เออไปดูทำมองๆทำเชิงแล้วก็อย่าไปยุ่งเขาเยอะ วันนี้เราจับเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาช่วยผัวเขาแล้ว นั่นคือมุมมองของเจ้าที่ตำรวจในกรณีที่เห็นคู่กรณีที่เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แต่ทุกวันนี้ครับเราได้รับการเรียนรู้เพิ่มขึ้น เรารู้ว่าสิ่งนี้เรียกว่า ดี วี เนาะ หรือว่า domestic violence หรือว่าความรุนแรงภายในครอบครัวเนี่ย เราได้เรียนรู้แล้วว่าความรุนแรงภายในครอบครัวเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับคนที่เผชิญหน้ากับมันอยู่ การที่จะออกมาจากตรงนั้นเป็นเรื่องที่คนที่เผชิญหน้ากับเหตุการณ์แบบนั้นน่ะไม่ใช่อะไรที่ออกมาจากตรงนั้นได้ง่ายๆเลย ดี วี หลายๆครั้งก็จะจบด้วยเรื่องของถึงชีวิตนะครับ ผู้ที่กระทำความรุนแรงไม่ทำให้คนที่ได้รับความรุนแรงเสียชีวิตไปเลย ก็คนที่ได้รับความรุนแรงนั่นแหละ ทนไม่ได้ก็ทำให้ผู้ที่สร้างความรุนแรงมาตลอดนั้นเสียชีวิตไปเลย จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือใครก็ตามที่พบเห็นความรุนแรงภายในครอบครัวเนี่ยควรจะยื่นมือเข้าไปช่วย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมมองว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับชื่นชมแล้วก็ดีใจมากๆที่ไม่มองว่าเป็นเรื่องที่ควรไปปละละเลย เรื่องที่สองครับสังเกตเลยว่าตั้งแต่เข้าที่เกิดเหตุเราไม่สามารถรู้เหตุการณ์เหล่านี้ได้ครับถ้าเขาไม่มีอุปกรณ์ที่เป็น body camera หรือว่ากล้องที่ติดตัวของเจ้าหน้าที่เนี่ยผมเชื่อว่าอุปกรณ์พวกนี้เป็นประโยชน์กับเราแต่หลายท่านครับอาจจะมองว่านี่เป็นทำให้เราทำงานยากขึ้นหรือเปล่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานอุ้มหายที่มันส่งผลกระทบให้ตำรวจจะต้องบันทึกภาพทุกจังหวะทุกสเต็ปที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมัน over protection หรือเปล่ามันทำให้การคุ้มครองผู้ต้องหาคุ้มครองคนร้ายคุ้มครอง bad guy เกินไปหรือเปล่าตัวผมเองครับนี่ถือว่าเป็น เคสที่สามารถพูดได้เลยว่าไม่ใช่ ข้อมูลข่าวสารพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งปวงที่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติตัวแบบ good guy ทำหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ ตัดสินใจตามหลักการต่างๆเนี่ยนี่คือพยานหลักฐานที่จะช่วยเราในอนาคตด้วยซ้ำไป ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ ชื่นชมเรื่องความพร้อมด้านอุปกรณ์ครับ ข้อ สาม ท่านผู้ชมลองพิจารณาประเด็นนี้ร่วมกันนะครับ ยุทธวิธีที่สามารถทำได้ก็คือ building entry เนาะก็บุกเข้าไปในตัวอาคารเนาะกับอันที่ สอง ก็คือ call out ก็คือการเรียกออก เพื่อนๆมองว่าในกรณีที่การระงับเหตุในระดับสายตรวจเนี่ยยุทธวิธีใดเหมาะสมครับระหว่างการบุกเข้าไปจับคนร้ายกับอยู่ด้านนอกแล้วก็เรียกคนร้ายออกมา ผมให้มุมมองแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นการปฏิบัติการในของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เป็นการปฏิบัติการในลักษณะทีมของหน่วยสวาทหรืออะไรก็ตามที่เรามีทีมปฏิบัติค่อนข้างจำนวนมาก แล้วก็มีอาวุธหนักมีอุปกรณ์ป้องกันตัว full gear เลย การปิดประตูตีแมว การปฏิบัติการเข้าไปในอาคารอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะเรามีทั้งอุปกรณ์ มีแก๊สน้ำตา มีทั้ง stun bomb มีทั้งอะไรก็ตามที่เราสร้างความได้เปรียบเรามากมาย การบุกเข้าไปในอาคารอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับทีมพิเศษ แต่สำหรับพี่น้องสายตรวจผมมองว่าเป็นทางเลือกที่ work มากๆเลยนะครับ ที่เลือกใช้ยุทธวิธีคือเชิญออกมา เราอยู่ในพื้นที่ที่เราเห็นแล้วรู้แล้วอยู่ในพื้นที่ที่เราเข้าใจแล้ว ดีกว่าเข้าไปวัดดวงในห้องที่เรายังมองไม่เห็นอะไรเลย ชื่นชมครับ ประเด็นที่ สี่ ครับผมพูดถึงเรื่องของ attack management หรือว่าการจัดการการโจมตี จะได้เห็นว่าเขาสร้างระยะเขาถอยนะครับก็ถือเป็นการจัดการการโจมตีอย่างหนึ่ง นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่ทำได้ดี การเพิ่มระยะห่าง ข้อ ห้า ครับ เรื่อง deadly force consideration หรือว่าการพิจารณาใช้กำลังในขั้นเด็ดขาด ตามมาตรา หกสิบแปด ของกฎหมายปอาญาก็ถือว่าเข้าข่ายการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายครับ ภยันอันตรายใกล้ถึงตัวก็ใช้อาวุธเพื่อการยับยั้ง หรือถ้าเกิดมุมมองของนักยุทธวิธีก็เคาะมาตรา หกสิบแปด เป็นมาเป็นหลักปฏิบัตินั่นแหละ มีอาวุธ มีระบบส่งอาวุธ แล้วก็มีเจตนาในการใช้อาวุธ ซึ่งก็ครบองค์ประกอบละ ตรงนี้ผมเคยอธิบายไว้พอสมควรใน อี พี ก่อนๆผมแปะลิงก์ไว้ให้ Can't complain ครับทำได้ดีจริงๆนะครับ ตรงนี้ผมชื่นชม เขาพยายามที่จะไล่กำลังจากเบาไปหาหนักด้วยนะ เขาพยายามที่จะสื่อสารด้วยวาจา พยายามที่จะเพิ่มระยะห่างทุกอย่าง แต่ก็ภัยนั้นก็ยังจะพุ่งเข้ามาถึงตัวเขาอีก เขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำการยิงตั้งแต่เห็นในวินาทีแรกอะเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างแล้ว มาตรการจากเบาไปหาหนักเขาไล่มาหมดแล้ว แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็คือวินาทีต่อไปใครจะไปรู้ครับ ถ้าเขาไม่ทำการใช้อาวุธปืนเพื่อยับยั้งจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ประเด็นที่ หก ครับ ประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ผมประทับใจมากๆเลย ผมเคยพูดในใน อี พี ที่พูดถึงสารวัตรผู้หญิงจากออสเตรเลีย เอมี่ สกอต ในการระงับเหตุที่เวสต์ฟิลด์บอนไดจังชันหรือว่าห้างใหญ่กลางซิดนีย์เนี่ยที่มีคนร้ายใช้มีดก่อเหตุแทงคนในชุมชนเนี่ยสารวัตรเอมี่ทำการใช้อาวุธปืนยับยั้งคนร้าย แล้วก็พยายามที่จะให้การปฐมพยาบาล ผมบอกว่าผมอยากเห็นแบบนี้ในบ้านเรามากเลยตำรวจฮีโร่ของเราครับผู้หมู่วรวัฒน์ครับได้ทำให้ผมเห็นละสุดยอดมาก ผมชื่นชมจริงๆ ข้อพิจารณาหลังใช้กำลังหรือว่า post shooting consideration ในเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลคนหลังจากใช้อาวุธแล้วเนี่ยก็เข้าไปปฐมพยาบาลกับคนที่เราเพิ่งเผชิญหน้าอยู่ด้วย ตรงนี้แหละเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย แน่นอนครับ อันดับแรกที่ปฐมพยาบาลได้เพราะเขามีอุปกรณ์ครับ ถึงเราจะมีความรู้อยู่เต็มหัว แต่ถ้าเราไม่ได้อุปกรณ์ไปเราก็ไม่รู้ครับว่าเราจะทำยังไง เขาพกพา ที คิว ไปด้วย เขาพกพา tourniquet หรือ tourniquet หรือว่าสายรัดห้ามเลือดไปด้วย ตรงนี้แหละยอดเยี่ยมมากจริงๆ ชื่นชมกับความพร้อมของผู้หมู่เขา และแน่นอนครับ มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนว่าผู้หมู่คนนี้มี mindset แบบตำรวจยุคใหม่เลย เป็นคนที่ยึดมั่นในวัตถุประสงค์สูงสุดของการเป็นตำรวจ หรือที่เราเรียกว่า the ultimate goal of police officer นั่นก็คือการรักษาไว้ซึ่งชีวิต หรือว่า preservation of life เขาเพิ่งวิ่งมาจะใช้อาวุธมีดแทงเราอยู่ เราเพิ่งต่อสู้กันมาเมื่อสักครู่นี้ แต่ในเมื่อเรายับยั้งภัยได้แล้วเนี่ย ก็ยังมีจรรยาบรรณ มีมาตรฐานวิชาชีพระดับสูงที่ไม่ได้ take it personal เนาะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเนาะ ไม่ได้เป็นเหตุโกรธเคืองระหว่างเนทกับผู้หมู่วรวัฒน์เนาะ เมื่อผู้หมู่วรวัฒน์ทำหน้าที่อย่างมืออาชีพในการระงับเหตุได้แล้ว ผู้หมู่วรวัฒน์ก็ทำหน้าที่อย่างมืออาชีพในการรักษาไว้ซึ่งชีวิต แม้แต่คนที่เพิ่งจะพุ่งเข้ามาทำร้ายเขา นั่นนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ ตรงนี้ผมใช้คำว่า perfect นะครับ ยอดเยี่ยมที่สุดเลย คราวนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันเพิ่มเติม ไม่ใช่การวิพากษ์ตัวผู้หมู่ว่าผู้หมู่เขาทำได้ไม่ดี แต่ว่าผมมองว่ามันมีประเด็นที่หากดูแล้วเนี่ยเราจะร่วมพัฒนาด้วยกันต่อได้อย่างไร มีประเด็นไหนบ้างที่สามารถพัฒนาขึ้นได้อีกนะครับ อันดับแรกเลยครับ attack management เรื่องการจัดการการโจมตี สิ่งที่ผู้หมู่วรวัฒน์ทำก็คือการเพิ่มระยะห่าง นั่นคือปลอดภัยครับ แต่คราวนี้ attack management มันมีอยู่หลายแนวทาง หลายวิธีการ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือหาที่กำบัง รองลงมาคือหาที่ซ่อนพราง ลำดับต่อไปคือหาสิ่งกีดขวาง ลำดับต่อไปก็คือการสร้างระยะห่าง สุดท้ายแล้วก็เคลื่อนที่ทางข้างออกจากแนววิถีการโจมตี ห้าอย่างเนี้ยมันถูกเรียงมาให้พิจารณาอันบนๆก่อน ณ วินาทีนั้น จังหวะนั้นนะผมก็เชื่อเลยว่ามันก็หาไม่ได้อะมันดีที่สุดก็คือการสร้างระยะห่างแหละ สุดท้ายแล้วการสร้างระยะห่างก็ทำให้ผู้หมู่วรวัฒน์ปลอดภัยเนาะ ก็คือ safe เนาะ แต่จะ safer หรือว่าปลอดภัยขึ้นไหม หากผู้หมู่หาที่กำบังก่อนที่จะเข้ากรรมวิธีการเรียกออกมาจากบ้าน หาที่กำบังหรือหาที่ซ่อนพรางหรือหาอะไรก็ตามที่เป็นวางสนุกไว้ หาสิ่งกีดขวางไว้ระหว่างคนร้ายเนทที่จะพุ่งเข้ามากับตัวผู้หมู่เอง มันจะทำให้ความปลอดภัยนั้นมากขึ้นไปอีก สองครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของ lethal and less lethal ก็คือเทคนิคการใช้อาวุธถึงตายและอาวุธไม่ถึงตาย อันนี้ก็เป็นต้องเป็นทีมแท็กติกเนาะ จะต้องทำกันได้ทั้งสองคนก็คือ ณ วินาทีที่คนร้ายปรากฏ เป็นอาวุธแบบเป็น edge weapon เนี่ย เป็นอาวุธมีคมแบบเนี้ย แน่นอนครับ สัดส่วนมาถึงตาย อาจจะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหรืออาจจะเป็น cover man อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่คุ้มกันใช้อาวุธถึงตายก็คือปืน ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เผชิญหน้าหรือว่า contact officer เนี่ยอาจจะใช้ปืนไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเกิดเหตุไม่ดีขึ้นมาปืนไฟฟ้ายิงไม่โดนแล้ว เราก็ยังมีเจ้าที่อีกคนหนึ่งที่ใช้อาวุธถึงตายกันลื่นนะครับ ยังมีกันเหนียวไว้อีกคนหนึ่งอยู่ แล้วก็แน่นอนครับในเมื่อปืนไฟฟ้าอาจจะยิงไม่โดน อาจจะไม่สัมฤทธิ์ผล การ drop ปืนไฟฟ้าแล้วก็ transition เปลี่ยนมาเป็นปืนจริงก็ยังทำได้ทุกวินาที แต่ทั้งที่นั้นก็ยังต้องภายใต้การคุ้มกันด้วยอาวุธที่มีอานุภาพยับยั้งจากเพื่อนนะครับ ก็มันก็เลยบอกว่า lethal ก็คือมีคนหนึ่งใช้อาวุธถึงตายกับ less lethal ก็คือมีคนหนึ่งใช้อาวุธที่อานุภาพ ลดหลั่นลงมา ตรงนี้มันก็จะเป็นการแสดงเจตนารมณ์เพิ่มเติมไปอีกว่า เราไม่ได้ต้องการที่จะเอาชีวิตเขา ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นปืนทั้งสองคนเลย แสดงว่าเราไม่มีมาตรการก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่สามารถฝึกกันได้ สามารถฝึกกันเพิ่มเติมได้ ถ้าเกิดทำได้ตรงนี้ก็จะตอบสังคมได้ชัดเจนขึ้นว่า เฮ้ย เราไม่ได้เจตนาที่จะใช้ปืนเป็นทางเลือกแรกนะ เราใช้ปืนเป็นมาตรการสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ย ประเด็นต่อไปครับ ผมพูดถึงเรื่อง known threat กับ unknown threat แน่นอนครับ เหตุการณ์เนี้ยเรามีภัยคุกคามที่รู้ก็คือเนทบุคคลคุ้มคลั่งอาละวาดตามที่แจ้ง แต่อย่าลืมครับ เหตุการณ์ ดี วี มันมีอะไรที่ผันผวนมาก เหตุการณ์ domestic violence เนี่ย ถ้าสังเกตหลังจากที่ใช้อาวุธปืนยับยั้งเนทได้แล้วเนี่ย คุณคริสติน่าก็เสียใจร้องห่มร้องไห้แล้วก็เข้าไปกอดเนทเช่นกัน เมื่อกี้เขาเพิ่งทะเลาะกันแจ้งความ แต่ว่าวินาทีต่อมาเขาเสียใจเขาตกใจที่สามีเขาถูกยิง ความผันผวนตรงนี้มันเป็นไปได้อะไรมากมายทั้งหมดทั้งปวงเลยครับ คุณคริสติน่าเองก็อาจจะกลายเป็น unknown threat ในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ควบคุมไม่จัดการคุณคริสติน่าอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควร ก็จะเป็นความเสี่ยงเช่นกัน ตรงนี้ก็จะเป็น team tactic อีกเช่นกัน ผู้หมวดสุรพลอาจจะเป็นจะต้องทำหน้าที่ cover man แล้วก็ออกคำสั่งให้คริสติน่าเนี่ยขยับออกไปในขณะที่ผู้หมู่วรวัฒน์กำลังเข้าไปให้การปฐมพยาบาลกับเนทพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ในขณะที่ผู้หมู่วรวัฒน์กำลังให้การปฐมพยาบาลกับเนทคริสติน่าผู้แจ้งจะเข้าทำร้ายหรือแย่งปืนจากผู้หมู่วรวัฒน์ในขณะที่กำลังปฐมพยาบาลได้ไหมมีใครกล้าการันตีได้มั้งครับว่าจะไม่เกิดขึ้นเป็นไปได้หมดครับนั่นแหละครับคือ known and unknown threat ภัยคุกคามที่รู้กับภัยคุกคามที่ไม่รู้นั่นคือเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ผมยังมองว่าการพันธนาการก่อนการให้การปฐมพยาบาลยังจำเป็นอยู่เรามีเวลาสามนาทีครับสำหรับการหยุดอาการเสียเลือดมากหรือว่า massive bleeding เนี่ยเรามีเวลาที่จะใช้ ที คิว ในการรัดเพื่อห้ามเลือดเนี่ยสามนาทีสามนาทีนี้สำหรับการฝึกฝนนะครับมาอย่างดีผมว่าเพียงพอต่อการพันธนาการอาจจะใช้กุญแจมือแบบอ่อนหรือจะใช้ handcuff แบบปกตินี่แหละเราเสียเวลาหลักสิบวินาทีครับแต่ความปลอดภัยเรามากขึ้นเยอะเหมือนกันครับคำถามเดิมใครจะการันตีได้บ้างในขณะที่เราให้การปฐมพยาบาลอยู่คนร้ายจะไม่ใช้อาวุธที่พกพามาที่เหลือกับเจ้าที่ตำรวจประเด็นที่ห้าครับการใช้ ที คิว ยอดเยี่ยมครับแค่นำไปด้วยผมก็ดีใจจะน้ำตาไหลละใช้กับคนร้ายที่เพิ่งสู้กันอยู่เมื่อกี้ตรงนี้ผมยิ่งซาบซึ้งจริงๆชื่นชมจริงๆกับผู้หมู่วรวัฒน์อย่างไรก็ตามครับมันมีประเด็นที่เรียนรู้ร่วมกันได้อีกก็คืออะไรการใช้ ที คิว กับขาของเนทเนี่ยจะสังเกตว่าเขาพยายามหยิบ ที คิว แล้วก็คล้องมาจากปลายเท้าเนาะลองเปลี่ยนใหม่ครับเราถอดตัว buckle ออกถอดสาย ที คิว ออกมาเหมือนถอดหัวเข็มขัดนะครับยืดเป็นเส้นๆนะฮะแล้วเราก็สอดเข้าไปใต้หัวเข่าแล้วก็ขยับขยับมือไปนิดเดียวจากนั้นใส่หัวเข็มขัดใหม่ดึงใช้เวลาลดลงครับการที่นำพาตัว ที คิว แบบนั้นหยิบออกมาเป็นลูปเป็นห่วงพร้อมที่จะใช้เลยเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการ set up ไว้ใช้กับตัวเอง แต่ถ้าเกิดเราใช้กับคนอื่น โดยเฉพาะขาเนี่ย ถ้ามือเราใช้ได้สองมืออยู่เนี่ย การเปิดที่ปากหัวเข็มขัดของมันอะ แล้วก็คล้องใหม่ ก็เป็นอะไรที่ง่ายขึ้น นั่นคือประเด็นที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากครูของเราครับ ก็คือ สิบตำรวจตรีวรวัฒน์นิรัมย์ที่ทำหลายๆอย่างที่เป็นประเด็นให้เราเรียนรู้กันต่อ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ สำหรับ สิบตำรวจตรีวรวัฒน์นิรัมย์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจพลับพลาไชยสอง ตำรวจฮีโร่ผู้ระงับเหตุในคืนนั้น ท้ายนี้ครับผมขอพูดประเด็นนี้นิดหนึ่ง ขอปิด อี พี นี้ด้วยวลีนี้ครับ Use force now less force later หากตัดสินใจใช้กำลังระงับเหตุณตรงเนี้ยอาจจะทำให้ในอนาคตเราใช้กำลังในการระงับเหตุน้อยลง จากรายงานของสน.พลับพลาไชยนะครับ หลังจากที่ยับยั้งเนตได้แล้วเนี่ยพบมีดหนึ่งเล่มที่ตกอยู่ที่เกิดเหตุที่พื้น ยังมีมีดอีกสองเล่มที่เนตพกอยู่กับตัว หมายความว่าไม่ได้มีแค่มีดเล่มเดียว และแน่นอนครับหากผู้หมู่วรวัฒน์ไม่สามารถยับยั้งการอาละวาดคุ้มคลั่งของเนตได้ การพุ่งเข้ามาของเนตนั้นสร้างอันตรายให้กับผู้หมู่วรวัฒน์กับผู้หมวดสุรพลนะปืนที่เอวผู้หมู่ ปืนที่เอวผู้หมวดรวมกันเป็นสองกระบอก พร้อมกับแมกกาซีนสำรองซึ่งผมไม่ทราบว่ามีเท่าไหร่ มัน go so big ครับมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ การใช้กำลังระงับเหตุมันอาจจะต้องกลายเป็นว่าใช้ backup ของสน.พลับพลาไชยสองสายตรวจทั้งหมดต้องเข้ามาระงับเหตุกลายเป็นการใช้กำลังที่มากขึ้น หรือไม่อาจจะเลยเถิดไปสู่การต้องใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอาจจะต้องเข้ามา การใช้กำลังระงับเหตุของผู้หมู่วรวัฒน์ทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังขนาดใหญ่กว่านั้น ใช้ทรัพยากรที่เยอะกว่านั้น ทำให้ประชาชนต้องแบกรับความเสี่ยงมากกว่านั้น นั่นแหละครับ ผลงานของ สิบตำรวจตรีวรวัฒน์นิรัมย์ตำรวจฮีโร่ของเรา ผู้หมู่วรวัฒน์ทำให้สังคมปลอดภัยครับ นี่คือผู้ชายที่ทำให้โลกปลอดภัยขึ้น ท่านผู้ชมได้รับฟัง อี พี นี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ มีความเห็นที่สอดคล้องไปในทางเดียวกันหรือเห็นต่างตรงไหนยินดีมากๆเลยนะครับ ผมอย่างที่บอกไม่ใช่ ผมไม่ใช่กฎจักรวาล ผมไม่ใช่คนที่ชี้ถูกชี้ผิด ผมเป็นแค่คนคนหนึ่งที่นำเสนอในมุมมองของผม ท่านผู้ชมมีมุมมองอย่างไร บอกให้เรารู้ครับ คอมเมนต์มา ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกันครับ Make the world a safer place.